อันนี้ตอนต่อมาก็จะเป็น Backhand มือเดียว เวลาเราจับ Backhand มือเดียวก็คือใช้มือขวาตี ปกติเราใช้โฟร์แฮนด์ตีลักษณะนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ถ้าเราเก่งขึ้นหรือถนัดขึ้นเราเลือกได้ทั้งเป็น Backhand สองมือหรือ Backhand มือเดียว แบคแฮนด์มือเดียวมันจะมีวิธีจับอยู่ แต่ค่อนข้างจะยากนิดนึงสำหรับคนที่เล่นใหม่ แต่ก็สอนเอาไว้นิดนึงละกัน ก็คือยื่นไม้ออกไป แล้วลองจับเข้าไป นะครับ ในลักษณะ จับแล้วมันขึ้นตรง เราจะเห็นมุมลักษณะแบบนี้ นะครับ ตอนนี้แรกๆจะให้ฝึกแค่นี้ก่อน ตีให้โดนบอล นะครับ จับหน้าไม้จะขนานกับพื้น บอลมาต่ำๆก็ย่อตัวลงตีไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องถึงกับท่าจบก่อน เอาท่าแรกๆก็ฝึกโดยการปล่อยบอลเหมือนกัน ปล่อย แรกๆท่าทางอาจจะยังไม่สวยงามสำหรับผู้ฝึกใหม่ ก็ไม่เป็นไร เราเอาความรู้สึกก่อน เพราะว่าด้านนี้เวลาเราตี มันจะค่อนข้างเป็นด้านที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีกำลังสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ แต่ก็ถ้าเราทำได้เรื่อยๆ มันจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นมา แต่ว่าสักพักหนึ่งใช้เวลาสักพักหนึ่งอ่ะคราวนี้ลองดูว่าเราทำยังไงได้บ้าง เราเริ่มเพิ่มแรงขึ้นไป คุมไป นะครับ ลักษณะการยืนเหมือนกันก็เท้าขวาอยู่ข้างหน้า พอเราตีถนัดขึ้นเก่งขึ้นอีกหน่อย มันจะมีลักษณะของการจบ เป็นอย่างนี้ นี่คือการตีลูกตรงๆ อย่างนี้ก็ตีลูกตรงได้นะครับ แต่อย่างนี้เป็น ลูกที่ผ่านไป แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราใช้อันที่สองคือ จบนี้ก็ได้ หรือสุดแรง สุดไป ปกติเราจะให้เบรกประมาณให้หยุด นะครับมาจะตั้งฉาก ก็ลองดู เดี๋ยวลองทำดูสัก5บอลเนาะไป เวลาเราจับไม้นะครับ ด้านแบ็คแฮนด์มือเดียวเราจะใช้มือซ้ายเนี่ย จับไปที่หัวไม้ ลักษณะ ก่อนเราปล่อย เวลาเราลูกบอลมาเราปล่อยมือซ้ายออกก็ตี ปล่อยมือซ้ายออกก็ตี นะครับ เดี๋ยวทำดูจับไว้ ปล่อยออกจับปล่อยออก นะครับ จะเป็นในลักษณะ ที่เราฝึก ขอให้ลองฝึกดูแล้วเดี๋ยวจะเพิ่มตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ